เอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหล
กับ เอามาเร็ว
ใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
เอาล่ะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ กลับมาหาจ่าเหมือนเดิม กับช่องจ่าเอี้ยงเลี้ยงไม่หยุดนะครับเพื่อนๆยังไงก็รบกวนหน่อยนะ ช่องนี้เป็นช่องใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ฝากเพื่อนๆกด sub ให้หน่อยนะครับ เพื่อ กูจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับเพื่อนๆรบกวนนิดนึงนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Ganesha Fortune นะครับสำหรับช่องนี้ก็ยังไม่เคยอัพเลยนะครับลองหน่อยลองหน่อยก็โอ้โหช่วงนี้มาแรงมากนะครับจ่ายดีมาก แต่ก็ผ่านมาสัก 4-5 วันแล้วนะครับ ไม่ได้แตะเลยนะครับ ไม่รู้เป็นไงบ้างจะแดกหรือว่าจะแตกเหมือนเดิมนะครับ ก็ทุน 2,000 เซ3 บาท เล่นแบบไหนวิธีไหนนะครับ ตามดูได้ในคลิปนี้กันเลยก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับ ก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันหน่อย กลุ่ม Lucky Time คืออะไรหลักๆนะครับ จะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละ 7 รอบนะครับเพื่อนๆตั้งแต่ 9 โมงเช้ายัน 3 ทุ่มเลยก็แจ้ง 3 ค่ายหลักๆ PG PP แล้วก็ joker นะครับเพื่อนๆค่ายละ 4 เกมนะครับช่วงที่เกมแตกหนักแตกกระจาย อะไรก็ว่าไปนะครับ มีกลุ่มได้เปรียบนะครับ เพราะเกมมันเยอะนะครับ มึงไม่รู้เลย เกมไหนมาไม่มา เกมไหนแตกไม่แตกนะครับเพื่อนๆมีกลุ่มมีชัยไปกว่าครึ่งเลย นะครับ ส่วนการแจ้งเกมมันก็ไม่ 100% นะครับเพื่อนๆนะครับ มันมีเยอะปัจจัยหลายๆอย่างด้วย การปรับ bet การเดิน bet ทุนใครทุนมันด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วอยู่กันเยอะในกลุ่มไอสัตว์ 2,000 กว่าคนไอพวกนี้ตี 4 ตี 5แม่งยังปั่นอยู่เลย <laughs> ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะครับ ปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วมานะครับทุน 2,000 เศษ 3 บาทนะครับเพื่อนๆไม่แตะมา 4-5 วันเลย ไม่รู้จะ แตกให้เหมือนเดิมไหมหรือว่าจะเด็กแล้วนะครับ ตามดูกันหน่อย เดี๋ยวเคาะก่อนไม่ซื้อมั่วเสื้อ มั่วซั่วไอ้สัตว์พูดผิดมั่วเสื้อ <laughs> โอ้ยลายคำนวณแบบนี้กูไม่ชอบเลย โอ้ข้าวหมกไก่ดอกไม้ ทุน 2,000 bet ไหนดีวะ เดี๋ยวไปสัก bet 10ก่อนดีกว่านะครับเพื่อนๆดูลายก่อน bet 10นี่750โอ้แต่ลายแบบนี้ ไม่ชอบเลย มาลองดู 750ไหมมา หมายเลข 750เหลือ 1,100 นะครับ ไว้ทำทุนต่อเผื่อผิดพลาดประการใดเกมนี้ต้องวายคู่ วายออกไม่คู่ก็บรรลัยจี โอ้โหโอ้ได้อยู่คิว คิวไม่มา อุ้ย scatter 3จะ3ไหม โอ้โหได้แค่2ได้อยู่ ลายนี้12 408มาอีกหนึ่ง โอ้โหวายเพียบ 1,500โอ้โห โอ้โหสุดโค้ยนะครับบวกมาแล้ว1,000 กว่า ยังเหลืออีก5หมุนนะ โอ้โหซูเปอร์ไปแล้ว 2,055 นะครับโอ้โหถือว่ายังดีอยู่นะครับเดี๋ยวรอก่อนอีก5หมุนเผื่อแม่งนิ่งนะ J 10 Q โอ้โหขาด Q J ยังไงไอ้โอ้โห แม่งเอ้ยนิ่งจัดเลยโอ้โหหมุนสุดท้าย อะไรกันวันนี้ไอ้รวยเอ้ย2130ก็ถือว่าบวกมานะครับ ขยับขึ้นมา30ตอนนี้ มาลองดู2250เอากำไรเมื่อกี้นะครับมาลุยต่อ นะครับไม้นี้ปรับแพงแล้วนะ เหลือ905 บาทต้องเหลือก่อนนำทุนนะครับกันเหนียวกันเหนียว <laughs> ดอกเลข13จะออกคู่ไม่ไหว มายังไงลายนี้175โอ้โหคูณ12 702ได้อยู่ ก้อนโตมั้งซูเปอร์หน้าไม่ถึงเมกะ ก้อนโต792นะครับ4หมุน ยังไม่ได้ครึ่งทุนเลยโอ้โห ยับแน่ไม้นี้ คิวสวย โอ้โหวายเดียววะ โอ้โห36ส้นตีนยี่ห้าเลยเจ โอ้โหขาดเจ โอ้โหเสียดายอะ เรียบร้อยกู คิว โอ้โหออกแต่เดียวเว้ยวันนี้ หมุนสุดท้ายเอ้าไว้ จะ3ไหม จะ3ไหมเดียวอีกแล้ว เค 1,400เลยเหรอ เฮ้ย2,800โอ้โหหมุนสุดท้าย โอ้โห3,100โอ้โหเหลือเชื่อ เฮ้ยมันแพงได้ไงวะ โอ้โหหมุนสุดท้ายจบไปที่ 4,500 ก็ไป 2,200เอ้ย ดอกเมื่อกี้ยังไงว่า 1,400เลยเหรอคูณ6โอ้ยเวอร์มาก โอ้ ตอนแรกได้ 1,200นะครับ7หมุนแล้วได้ยังอยู่ที่ 1,200หมุนสุดท้ายนะครับ โอ้โหจาน 4,500โอ้ 3,000 กว่ารวมกัน 4,500นะครับเพื่อนโอ้โหเหลือเชื่อ ก็วันนี้ถือว่ายังไม่สุดนะครับ ถ้าเทียบกับรอบมังกรแต่ว่าเกมนี้เล่นยากนะครับเพื่อนจ่ายยากด้วยนะครับ ได้แบบนี้ถือว่าบุญแล้วนะครับสำหรับการนิชา นะครับ8หมุนด้วยนะครับถ้าวายไม่ออกคู่องค์เดียวก็มันหาโมเมนต์แบบเมื่อกี้ยากนะครับเพื่อนยากมากๆเลย เมื่อกี้น่าจะเป็นวายคูณ3นะครับ ถ้าดูไม่ผิดนะครับ ทุนมา 2,000 ตอนนี้ 5,400 กำไร 3,500 ครับตีวงกลมก็ถือว่าพอแล้วสำหรับเกมนี้นะครับเพื่อนๆบวก ช่วงนี้นะครับ บวกเท่านี้ถือว่าบุญแล้วนะครับเพื่อนแต่ว่าช่วงนี้แพ้เพ่งมิติกนะ PP มาแรงมากนะครับเพื่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันเกมนี้ก็ลองอัพหน่อยนะครับยังไม่เคยอัพในช่องนี้นะครับมาลองเล่นด้วยนะครับหลังจากไม่ได้จับมา 4-5 วัน โอเคเพื่อนก่อนจากไปครับก็ฝากเพื่อนกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ